โอ้ไม่ได้กินดีหรอก ตุ้ยปลาหวานที่หนูนาทำไว้
เอามาพันหนึ่ง
ไปเลย
แจก
แจกเลยเหรอ
เออ แจกเลยตัว
สนใจไหมคุณแม่
โอ้โหไม่ไหวแล้ว
สวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน มะขามเปียก ยามดึก เด้อพี่น้องกินก็ปลาหวาน ปลาหวานก็อะไรนะ พริกเกลือ เมนูขี้แตก ห้ามลอกเลียนแบบนะ ห้ามลอกเลียนแบบในเวลานี้ จับไว้ มันติง ทักทายสั้นๆนะเพื่อนๆ หนูนาเปิดไปเจอ เปิดไปเจอเขากิน เปรี้ยวปาก โอ้ไม่ได้กินดีหรอก แล้วแม่ โคตรเปรี้ยว <laughs> มาเป็นถุง ห้ามลอกเลียนแบบณเวลาตอนนี้ ตุ้ยปลาหวานที่หนูนาทำไว้ มะขามโคตรเปรี้ยวอ่ะ หนูนาอยากกินจริงๆนะ เกินไปนะโบ ยังไงก็ขอให้ ขี้แตกตอนเช้า เช้าตู่นะ ตอนหนูนาขายกาแฟไม่เอานะ
มึงโอนเอายังค่าบ้าน
ยังลืม
เอามาพันหนึ่ง
ไปไหน
แจก
แจกเลยเหรอ
เออ แจกเลยตัว
สนใจไหมคุณแม่
โอ้โหไม่ไหวแล้วกูน้ำลาย
เพื่อนๆขอต่ออีกหน่อยนึง โอ้โหโคตรเปรี้ยวอ่ะ มันต้องอยากกินจริงๆนะมันถึงจะกินได้อ่ะ ปั๊มทำอะไร
ผัดข้าวหรือเปล่า ก็แก๊ก
โล่งเลยเพื่อนๆ ไปเห็นเขากินคลิปเขากินมะม่วงก่อเรื่อง มาเด้อ
เปรี้ยว เสียวฟัน
เออ
ให้ปั๊มโอ้ให้
ถ้าไม่อยากกินก็คือ
ให้ไอ้นั่นไปซื้อเม็ดแตง
ถุงใหญ่เลยนะ
มันไม่ได้
ต้องนู่นอย่างเดียว
เออต้องให้ปั๊มไปซื้อ
ซี เจอย่างเดียว
ให้ไอโยไปซื้อมันจะได้ไหมมันไม่รอด้วย
มาเพื่อนๆคำสุดท้ายไม่ไหวแล้วดูว่าหลายการเติบเด้อพี่น้องเอ้ย เออ
เสียวฟันหืมกู มึงทำอะไรทานข้าว
ทอดลูกชิ้น หิวข้าว
มันไม่ดาดแบบเรากิน
อุ้ยเสียเวลามาด่านมาเดินแถวนี้
ต้องใจเย็นๆอืม
ไอ้ดิวมันกินดิบเลย แต่มันก็สุกแล้วแหละ มันกินอย่างนั้นเลย โอ้ยน้ำลายไหล
พอเพื่อนๆหนูนาลาแล้วทักทายสั้นๆจ้าจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปนะจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้า สวัสดีจ้า โอ้เปรี้ยว